ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ต้องสบายสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ทำใจให้หยุดให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆใจจะไปอยู่ศูนย์กลางกายได้ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายกว่านี้นะจ๊ะ ต้องทำใจให้ใสๆใจเย็นๆให้ใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจถึงจะหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ ต้องง่ายๆ ต้องสบายๆ ต้องผ่อนคลาย แล้วเราก็นึกถึงบุญ ที่เมื่อเช้านี้เราได้พร้อมใจกัน ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเราทำเป็นปกติในทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ยกเว้นเป็นบางครั้งเท่านั้นนะจ๊ะที่เลื่อนออกไป ให้นึกถึงบุญนี้นะจ๊ะ ซึ่งเป็นอาสาธารณบารมี เกิดขึ้นได้ยาก ต้องมีการมาเกิดขึ้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของวิชาธรรมกาย และก็ต้องมีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรมด้วย การบูชาข้าพระนี้จึงจะบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้ลูกนึกถึงบุญเมื่อเช้านี้ ที่เราได้นำเอาเครื่องไทยธรรมอาหารหวานข้าวเนี่ย น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ที่ท่านดับขันธปรินิพพาน นานมาแล้ว แต่มีพระธรรมกาย ปรากฏอยู่ในอายตนะนิพพาน เครื่องไทยธรรมเหล่านั้นน่ะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ไปถึง ทุกๆพระองค์นั่นแหละ เหมือนอย่างทุกเดือนที่ผ่านมา บุญกุศลก็ บังเกิดขึ้น จะเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่เราเป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า กระทั่งไปถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ บุญนี้ได้บังเกิดขึ้น ติดอยู่ในกลางกายฐานที่7 แล้วก็จะไปดึงดูดบุญต่างๆ ที่เราได้ทำผ่านมา ทั้งบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ บุญทุกชนิด ที่เราลืมไปแล้วเนี่ย ทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ให้มาซ้อนกันอย่างต่อเนื่อง ขยายเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ของทุกๆกาย เรามีกี่กายก็ติดไปหมดทุกกาย ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบไล่เลื่อยไปเลยถึงกายที่ละเอียด ที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ติดอยู่ในกลางกาย ที่จะ ดลบันดาลสิ่งที่เราได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้เนี่ย ให้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง ทั้งทางโลกแล้วก็ในทางธรรม เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ ลูกทุกคนจะต้องรวมใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างง่ายๆอย่างสบายๆ ด้วยใจที่ใสๆใจเย็นๆ ใจต้องใส ใจต้องเย็น ถึงจะนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ ต้องสบายสบาย ต้องผ่อนคลาย ใจถึงจะนิ่งๆนุ่มๆได้อย่างนาน นุ่มนวล ดวงสว่างก็จะปรากฏเกิดขึ้น ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วนะไม่มีตำหนิเลย จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านี้แหละ ให้แตะใจไปเบาๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ส่วนใครที่เข้าถึงองค์พระได้แล้วนะ ก็ทำใจ ให้แตะไปเบาๆ แตะกลางกายขององค์พระไปอย่าง เบาๆ ง่ายๆ สบายๆ นิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆ เดี๋ยวองค์พระก็จะขยายขึ้นมาเองเนี่ย จะใส บริสุทธิ์ ใส เกินความใสใดๆในโลก แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีองค์ใหม่ผุดเกิดขึ้นมา แทนที่ ที่ใส กว่าเดิม สว่างกว่าเดิม ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ใจของเราก็จะถูกกลั่นให้ใส ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยให้ลูกทุกคน ตรึก เบาๆ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ บุญจะได้เชื่อมทุกๆกายของเรานะจ๊ะ ให้ใส ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญยิ่งมาก ความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราก็ยิ่งมาก ทั้งในปัจจุบันชาติและในอนาคต เพราะฉะนั้นให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆโดยเฉพาะบัณฑิตใหม่ ที่จะมารับปริญญาบัตรในวันนี้เนี่ยของ DOU ใจต้องให้หยุดในหยุด นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้การรับปริญญาของเราในวันนี้เนี่ย แตกต่างจากการรับ ปริญญา ของทุกคนทุกแห่งทั่วโลก ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย เราได้ใช้วิริยะอุตสาหะ ในการศึกษาเรียนรู้ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของมหาปูชนียาจารย์ มาได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งจะเป็นฐานที่จะเรียนรู้ต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้การรับปริญญาบัตรในวันนี้เนี่ย เป็นที่ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ ของมนุษย์และเหล่าเทวาทั้งหลายเนี่ย ให้เป็นอัศจรรย์และก็เป็นต้นบุญต้นแบบ สำหรับผู้ที่จะมาภายหลัง ว่าการเกิดมันกันมาแต่ละภพแต่ละชาตินั้น วิชาที่สำคัญที่สุดก็คือวิชาชีวิต นอกเหนือจากวิชาชีพธรรมดา ที่เราต้องอาศัย เพื่อประกอบ สัมมาชีวะ ในการหล่อเลี้ยงสังขาร ที่จะก้าวมาสู่ศึกษาวิชาของชีวิต ให้ได้ไปสู่เป้าหมายของชีวิตได้อย่างถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงที่บัณฑิตนักปราชญ์ทุกยุคทุกสมัยนะ เขาเกิดมาใช้ชีวิตเพื่อการนี้เนี่ย โลกยังขาดแคลนวิชาของชีวิต อยู่เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นชาวโลกจึงดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด ปิดประตูสวรรค์เปิดประตูอบาย มีทุกข์ในปัจจุบัน ปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นมากมาย เพราะนั้นโลกบัณฑิต DOU ที่จะมารับปริญญาบัตรในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดประตูอบาย เปิดหนทางสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันและก็ดับทุกข์ได้ เพื่อมวลมนุษยชาติทั้งหลายจะได้ เดินตามรอยนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นให้โลกมีความปิติและภาคภูมิใจ ในทุกอนุวินาทีที่ผ่านมา ที่มีวิริยะอุตสาหะ จัดสรรเวลา ในการศึกษาเรียนในครั้งนี้เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันแห่งความสมปรารถนา ของลูก ของบัณฑิตนักปราชญ์มนุษย์เทวาทั้งหลาย ของท่านผู้รู้ทั้งปวง ก็พึงตั้งใจให้ดีทีเดียว ให้การรับปริญญาบัตรในวันนี้เนี่ย แตกต่างจาก ที่ชาวโลก เขาทำกัน คือใจของเราจะต้องใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับปริญญาบัตรที่เป็นเครื่องยืนยัน ในการศึกษาเราเรียนวิชาชีวิตของโลก ในระดับหนึ่ง และสำหรับ ลูกๆผู้มีบุญ ที่จะมาสร้างมหาทานบารมีในวันนี้เนี่ย ก็ให้น้อมนำ ปัจจัยไทยธรรม ที่เราจะมาสร้างมหาทานบารมีนี้เนี่ย เอาไว้ที่กลางกาย กลั่นให้ใสๆ เพราะทรัพย์ในยามนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หายาก ในภาวะสถานการณ์สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่เราก็มีวิริยะอุตสาหะ ไปทำมาหากินทำมาค้าขายแล้วก็ทำมาสร้างบารมี เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อนำมาทำบุญแล้วเนี่ย ทำน้อยต้องได้บุญมาก ทำมากต้องได้บุญเยอะๆเป็นอสงไขยอัปปมาณัง เพราะฉะนั้นจะต้องกลั่น ใจของเราให้ใสๆไทยธรรมให้ใสๆวัตถุทานที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย ก็จะบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นใจของเราเนี่ยก็ยิ่งสะอาด บริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น และทรัพย์นี้ก็จะนำมา ทำงานพระศาสนา งานพระศาสนาเป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศล แห่งบารมี ก็จะทับทวีเป็นบุญกุศลส่งให้ลูกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและยังจะไปถึง แด่ ผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ที่อยู่ในภพภูมิที่รับได้ ก็จะรับได้ทันที ที่อยู่ในภพภูมิที่ยังรับไม่ได้ก็จะไปคอยอยู่ มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย มีสุขน้อยก็จะสุขมาก แล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเราทำบ่อยๆผู้ที่มีทุกข์ก็จะพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ มาสู่ภพภูมิที่ดี เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ลูกให้รักษาใจให้ใสๆให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆต้องเบาๆต้องสบายๆให้ใจใสๆ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ